เร็วร้อง ร้องดิ
เพราะฉันยังเจ็บ ที่รักเธออยู่และโกรธ ที่เธอทิ้งไปเขาไม่อยากมีละ
ทำไมอ่ะมีค่าก็พอแล้วใช่ปะ ก็พูดไปตรงๆเดี๋ยวมีอาฮิรุก็พอแล้ว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
ร้องเพลง
เออ
เอ็งร้องก่อนเลยเอ็งร้องก่อน
เอ้ยมีคนได้ที่โหลด้วยฟินทากาเย็น
อ่ะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอ็งร้องก่อน
เฮ้ยทำไมเองต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่ายอกย้อนด้วยวะ
<laughs>
ข้าบอกเองให้เองทำก่อนแล้วเองก็มาย้อนข้า
อ่ะแป๊บนึง
ดีครับน้องเบียร์
มาละ ว่าไงนะ
ร้อง อุ้ย
ดีจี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 
เฮ้ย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 หยุดเดี๋ยวนี้นะรถตามไม่ทัน แม่ง
ทำไมอ่ะ
ไปดิ
ใจมันไปแล้วใจมันระขับแท็กอะดิเมื่อกี้
เร็วร้อง ร้องดิ
เพราะฉันยังเจ็บ ที่รักเธออยู่และโกรธ ที่เธอทิ้งไป คงรับไม่ไหวถ้าเป็นตอนนี้ เอาไว้คอยคุยได้ไหม ยังไม่หายดี รอให้ฉันคนนี้เข้มแข็งสักหน่อยให้เวลาเยียวยาหัวใจทำแบบนี้ เธอไม่เหลือใครใช่ไหม เธอเคยคิดบ้างไหมฉันเป็นยังไง ตั้งแต่วันที่เธอทิ้งไปไม่อยู่ ตรงนี้
โอ้ยเชี่ยร้องเพลงกูจะร้องไห้เลยวะแม่ง
อีกซ่อมรถ อีกซ่อมรถซ่อมรถก่อนเลยเอากล่องซ่อม ไปคอก
<laughs> มาเร็ว หัวใจอะไรล่ะ เพื่อนกันค่ะทุกคน ขอโทษ โหมีเยอะนั่นน่ะพูดไปวินเทอร์เฟลที่อยู่ JK อ่ะใครนะ พี่เจษพี่โชค พี่เวส พี่จุงจีเข้ามาหรือยังยังไม่เข้าแชทอย่าพึ่งไปนัดสิ รอให้เขาใส่ชุดก่อน โลอาฮิรุนี่เป็นยังไงครับอ๋อเป็นคน แบบว่ากล้าได้กล้าเสียค่ะแล้วก็ไม่ชอบการเอาเปรียบ แล้วก็ ปากแข็ง เอาจริงๆก็อาฮิรุเขินขี้เขินนะคะแต่ว่าถ้าคนเขาจับจุดได้ถ้าโดนจับจุดได้เอาง่ายๆก็คือจะแพ้ทางทุกอย่างอะถ้าเราแพ้ทางคนไหนเราจะแพ้ทางคนนั้น
มีเลี้ยงคอกไหนอ่ะ
แล้วทำเป็นเก่งด้วย
เลี้ยงคอกไหนอ่ะ
เลี้ยงคอกดีจีแม่งเลยปะ
เอาเด็ก
ยึดคอกแม่ง ยึดเหมือนแบบตีป้อมมันอะเออ
อุ้ยปล่อยหมูโคตรไว จริงหรือหลอกเนี่ย
ใช่
โอ้ my god
ขยับดีๆดิ
มันเป็นแบบใหม่มันเป็นแบบใหม่ หมูเนี่ยอยู่ยังอยู่ในตัวไหมหมูเองอ่ะ
อยู่มันต้องอยู่ในตัวอยู่แล้วน้อง
คืออันนี้อัปเดตใหม่เหรอ
นี่ครับโลไอรู้ เออ <laughs> โธ่เอ้ย ฝันดีครับเวฟ ในที่สุดเองก็โตขึ้นแล้วผมเองก็เยอะขึ้น
อืม
ไหนวะเขาไม่เห็นคิวเองค่ะดูก่อนโอเค
เห็นไหมมันสะท้อนแสงอยู่อ่ะ
อะไรนะเห็น
สะท้อนแสงอยู่เนี่ย
เห็นดิ
อืม
เองทำดิวะ
ทำอะไร
น่ารักจังเลย เอ้ย ให้ทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ก็เด็ก
เขาบอกว่าช่วงตี 5ระวังด้วย เออเองอะเหมาะกับท่านั้นสุดละ ไม่เออเออ <laughs> อันนี้เหมาะกับเองมาก เหมาะกับเองมาก <laughs>
โคตรหล่อคนอะไรวะหล่อไปหมดหล่อทุกทรงหล่อทุกแบบทุกสไตล์แอคแอคใหญ่เลยอ่า เนี่ยเนี่ยโคตรแอคอะ
สิ่งเลยครับน้องน็อต ลูกคือ ทำให้มันดีหน่อยได้ป่ะสักทีเถอะ
อ่ะ
อันนี้แหละน่ารัก นี่แล้วข้าก็แอค <laughs> แล้วก็ข้าก็ทำท่า นี้
เอาเพลงให้ฟังหน่อยดิ
อะไรร้องไม่เพราะ
อย่าคิดว่าร้องไม่ว่าเด็ก
อืม อืม
ออกจะพอบอกไม่พอเฮ้ย
อืม ตอนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตา
เอง
ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าไอ้เรื่องพันนั้น มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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  เคยฟังปะ
เคยเคย
ร้องอีก ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังค์
เองดูดีดเนาะ มีสาม21เองดีดอย่างวะ
ก็ค่านอนใช่ไหมแล้วค่าตื่นตอนประมาณ4 โมงอะ4 โมงใช่ปะแล้วมันจะอื่นๆอ่ะมันจะมาดีช่วงเนี้ย
อืมอืม
แล้วเองอ่ะ
ข้าตื่นมาบ่ายสามแล้วก็ขึ้นโกเพิ่งลงไปเมื่อกี้10 ชั่วโมงมาดิ10
อืม
ชั่วโมงกว่า
อ๋อจะไปนอนตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้อยากหาตังค์ก่อนอะหาตังค์ก่อน
อืมใครทำตกอ่ะ
แต่ข้าจะซื้อ sound card มาทำเสียงกานะ อ้า
<laughs>
อ้าอ้า
โอเคโอเค
แล้วก็เสียงมุกแป๊กนะครับซื้อ sound card ก่อน
โอเคโอเค
หน่อย
กระดากระดา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักปี้แล้วครับ แต่ฮักปี้บ่มีนาย บ่อยากน้องชายละล่ะ จริงๆข้าก็อยากมีหวานใจนะสักพักข้าก็ไม่อยากมีสักพักข้าก็อยากมี
เขาไม่อยากมีละ
ทำไมอ่ะมีข้าก็พอแล้วใช่ปะ
มีเพื่อนพอละ
เย่มีเพื่อนก็พอแล้ว ก็พูดไปตรงๆเดี๋ยวมีอาฮิรุก็พอแล้ว พูดดิ พูด พูด บอกให้พูดไง
ไม่
พูด
ไม่
พูด มี พูดตามข้า
พูดไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่
ทำไมพูดไม่ได้ล่ะ
ไม่
มีอาฮิรุคนเดียวก็พอแล้ว
ไม่พูด ไม่
เฮ้ย สวัสดีครับ รายงานตัวคนเที่ยวสวัสดีครับ ไม่เอาไม่ OC นะคะไม่ OC no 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 ไม่เอาไม่เอา
วันนี้เองเออปะก็เห็นชื่อเองเออด้วย
เออ เออดิ เออดิ
ถ้าไปช่วยไม่ได้ถ้าไปช่วยไม่ได้เคสเพื่อนครับแบบลืมเลยอะ
โอ้ยก็ตอนที่ไป
ไม่รู้จะเคสอะไรก่อนอ่ะ
โดนบุกที่ไอ้นี่ใช่ป่ะเลเบลใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ก็เสาร์อาทิตย์เยอะสุดอะเพราะตอนนั้นเขาเรียกรวมเลเบลใช่ป่ะพานไปอะ
อ่าฮะ คือเรารวมกันช้าเว้ยเข้าไปห้าจุดเขาอ่ะเขารวมกันแบบเร็วมากจุดแรกค่าทำให้เขาแตก
ก็นั่นแหละ ใช่ป่ะล่ะ
หลังได้อะและจุดที่สองก็แตกหลังจุดที่สามก็แตกหลังเรายังรวมกันไม่เสร็จเลยอ่ะ คือเขาแบบ
อืม
รวมกันสามรอบแล้วอ่ะ
คือไม่มีใคร
เรารวมกันช้าเว้ย
ใช่
ต้องตอนเดี๋ยวนี้ท่านนี้เข้ามาเดี๋ยวนี้แบบบอกเองมารวมที่ไหนมันไม่มีใครแบบฟังใครเว้ย
ไม่บอกอะบอกได้เว้ยแต่เขาไม่ปฏิบัติเว้ย
เดี๋ยวนี้บอกเองเดี๋ยวนี้บอกเอง
คือมันต้องมีคนสั่งจริงจังอะตอนรวมอะ
อืม รีบบอกเองเพราะว่าตอนข้ามาก่อนอ่ะมันพี่ๆเขายังไม่มากันใช่ไหมล่ะ
ต่อไปข้าจะสเกลแล้วแม่งหงุดหงิด เออทุกวันเออตลอด
อย่าเดี๋ยวก็หลุด แต่ข้าตะเกาให้ข้าเกาให้เองต้องไปดู <laughs> ข้าตะเกาแบบ
ค่าคานเองเกาให้หน่อย
ไม่เอาเตะไหมเตะแทนได้ไหมไม่เกาได้ไหม
เอ็งกล้าทำข้าลงเหรอ
ครับ ไม่เองไปย้อนดูค่ะแค่นั้นแหละแบบก็ตึงอะสเกลโนหนึ่งอะ
โอ
เด็กๆเขาร้องกัน้ละงม
ยอยากจะอวดให้มาก
เด็กๆเขาร้องกันละงม
ๆ ดีจริงอยู่ลองมันด้วยนะ เออวะเอ็งจะปลอดภัยปะวะ
ไม่ไปกลัวดิทำอะไรไม่ได้หรอก
โหทำอะไรไม่ได้อะไรล่ะ
ให้มันมา กลัวว่ากลัวไม่มาเนี่ย
ดีจีรถประมูลใหม่นะ
กลัวไม่มานี่แหละ
เวอร์
อ้าว มันซ่องคนมันยังไม่ลงเลยเองเขาอุ้มศพอยู่แท้ๆเขายังไล่บัมมันน่ะ เนี่ยมันน่าจะกล้าเพราะว่าลงไม่ได้ไง
แต่ว่าค่าอ่อนน่ะ ค่าอ่อน
ประสบการณ์มันจะสอนเองประสบการณ์มันจะสอนเอง
ค่าเอ๋ออีกแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกมันจังหวะพลาดมันพลาดง่าย
โมโหข้าเอ๋ออีกแล้วค่ำแล้วใช่ไหมวันเนี้ยเจออาตีอาตีบอกอาฮิรุพี่ให้โชว์อาฮิรุโชว์อาฮิรุโชว์แล้วข้าก็โดนอีโมตายต่อหน้าเขา
ใช่ปะตอนเคสเพื่อนเด้งปุ๊บข้าอยู่หน้าเลเวลล่างละ
อืมเขินอ่ะ
มีวิชั่นคันหนึ่งขับออกมาอุ้มเพื่อนข้ามาปุ๊บข้าก็ไล่บัมไม่ถึง2 นาทีอ่ะข้าได้เพื่อนข้าคนหนึ่ง
เหรอ
ได้พี่จุกใช่ได้พี่จุกมา และข้าก็อุ้มส่วนมันแล้วมันก็ลุมข้าที่ปั๊มประมาณ ตอนแรกมันมีสองคนข้าตีล่วงหมดสองคนกำลังจะห่อมันมาอีกห้า ตีล่วงอีกหนึ่งลุมข้าตาย เป็น10ข้าพลาดและข้าอยู่ปั๊มนานไปข้าต้มมาม่าสองห่อ
อืม
ทั้งๆที่ไม่ต้องต้มก็ได้อะมาม่า ข้าเออวันนี้ข้ามือมือลอยลอยๆยังไงไม่รู้อะ
เป็นอะไรอ่ะ
สมองข้ามสั่งการช้ายังไงไม่รู้อะ
สมองเบลอ
เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน
เธอบอกว่าเลิกกัน อาการโค
อากาศเข้ามากระทันหั
ม่ากระทันหัน
น เข้ากัน หัวใจไหว
หัวใจวาย
บ่โดนก็ ตาย
บ่ได้นะสิ้นใจ
นี่มีชีวิตต่อไปแบบไหน
อย่างไหน
คงขาดใจ แม้พอมีเธอ
เออเออเออ
เอ้
เฮ้อเย้ <laughs>
ข้าพลาดจังหวะง่ายๆและเคสสุดท้ายที่ข้าอุ้มอ่ะเข้าสนามม้า ข้าจะลงเปลี่ยนรถแท้ๆข้าแบบในหัวข้ามันต้องถึงสนามม้าก่อนอ่ะในหัวข้าแบบ
ข้าเห็นแล้ว
มันสั่งให้ข้าเข้าไปในสนามม้าก่อนอ่ะ อืมแต่ถ้าที่มันลงเปลี่ยนได้เลยทันทีอ่ะแต่ข้าเลือกที่จะ ไม่รู้อะสมองข้าเหมือนแบบมันถึงสนามม้าแล้วอ่ะมันแบบ
ยื้อ
มันต้องเข้ามันต้องข้าในหัวข้าไม่ได้คิดว่าจะยื้อไม่ได้อะไรแหละแบบเหมือนสมองมันสั่งการว่าให้เข้าไปในสนามม้าให้ได้ แค่นั้นเลยทั้งที่แบบในหัวก็รู้อยู่แล้วนะว่าถ้าลงเปลี่ยนรถมันก็จบแล้วอ่ะมันไม่ต้องแบบมาดึงอะไรขนาดเนี้ย
อืม เองเครียดเหรอข้ารู้
ไม่รู้อ่ะมันเหม่อมัน
ข้ารู้ว่าเองคิดมากข้าเข้าใจ
เบลอยังไงไม่รู้อ่ะ ดูว่าเหมือน ร่างกายยังไม่เต็มร้อยยังไงไม่รู้อ่ะเหมือนแบบ
ไม่เป็นไร
มันมึน
มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปคนเรามีพลาดกันได้แค่ปรับปรุงเอง
ใช่ใช่ใช่ครับพลาดใช่วันนี้ครับพลาด
พลาดก็คือพลาด เออเราเอาคำที่เขาสอนเอากลับมาพัฒนาไม่ต้องไปคิดว่าอย่างงู้นอย่างนี้หรอก
แต่ก่อนข้าแบบทำอะไรไม่เป็นเลยนะเอง
อืมเองเก่งแล้วเองเก่งที่สุดสำหรับข้าเลย
อาจจะเก่งขึ้น
เองเก่งที่สุดสำหรับข้าแล้ว
นอ
ง่า พระจันทร์สวยจัง เนาะ <laughs> พระจันทร์ก็สวยคนก็น่ารัก
อันนี้ถูกอันนี้ถูกเองพูดถูก
เฮ้ยให้ชมตัวเองเว้ย
อ่า
ไม่ได้ชมเองข้าชมตัวข้าเอง
ก็ใช่ไง
สวัสดีครับแชทสวัสดีครับ สวัสดีเต้าเป็ดแล้วก็สวัสดีเต้านกฮูกสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ใครบ้างเอ่ยรายงานตัวหน้าใหม่ๆเพียบเลยบางคนพี่ก็เคยเห็นแล้วนะ มาจากไหนกันเอ่ย TikTok เหรอเองอ่านดิ เว้ย
ดีจียังอยู่
บอกไปว่าเราก็เจอ
ฉันโดนละหนึ่งพี่เดมอนโดน
ฮ่า
มาเฮ้ยมันมาเฮ้ยขอร้องละอยากเจอมากๆเลย
แล้วถ้ามันมาเยอะๆอ่ะ
ให้มันมามันทำอะไรไม่ได้มันยังไม่ปลด limit ถ้าปลดข้าก็เอามันเนี่ย ให้มันมาเอง
มาใหม่ค่ะ
อยากให้มากๆเลยรู้ไหมเนี่ยไม้เนี่ย
เวอร์
เอง มาประกันสามใบตั้งแต่ตีกับเสาร์อาทิตย์อะ
แต่ว่ารู้ว่า จะครบ10แล้วเนี่ย จะปลดทองคำนั่นน่ะ
เออดีเด่น
อืม คิดถึงเฮล่า
ยังไงเสาร์อาทิตย์
ไอ้ท่าล้วงกระเป๋านี้มันกวนตีนจริงเหรอ
อืมไม่เท่าไหร่ ตึงครับตึงแค่นั้นแหละ
<laughs> ข้อหน้า
แอคอยู่
ไหนว่าเสาร์อาทิตย์ไปดูกัน เฮล่าเหรอคะไม่ได้เล่นแล้วอะ เจ้าปื๊ดของพี่
เดมอนตายไปแล้วพี่
ฮะ
โดนดีจีปาด
แต่ว่า
ไม่เห็นผมกับผมแบบ
ไม่พอ
มันโง่มันมองไม่เห็นผม
มานี่มานี่มานี่
ว่าไงพี่อะไร
นี่น้องรักข้าปื๊ด
ฮะ
ไอ้ปื๊ดมันเป็นน้องรักข้าเพราะว่า
อ๋อ
มันมี vision ดำแบบมิดๆแล้วก็พาข้ารอดมาตั้งนาน
อืม
ปื๊ดนี่โมโห
เฮ้ยปืด
เดมอนตายอ่ะไม่ไปดูเพื่อนเลยล่ะ
อืมแกเอาตัวรอดได้แกโดนลอยถ้าไม่โดนลอยไม่ตายแล้ว
ไหนอะตายอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ คอกแซดเนี่ย
เอ้าคอกฮะ
มันมาลอยมันไปลอย
เป็นหลอยกับเดมอนอยู่คนเดียว
แล้ว ทำไมไม่มาคอกนี้อะ
อืม
ไม่รู้แล้ว ผมก็นองผมอยู่แถวนั้นหันมาอีกทีคือเห็นดีจีมันวิ่งไปแล้วก็โดนปาดตายแอะ
ป้าป๊าลูกไม่เหงาถ้าป้าป๊าเหงามาเลี้ยงด้วยกัน
ยังไม่เล่นมันอ่ะรถประมูลใหม่ปะ
แท็ก
ไหม
แท็กดำ
อ่าแสดงว่ามีสองคนขึ้นไป
คือตึงป้าป๊าจังเลย
สี่คนเดินมาทั้งคันละสองอ่ะ
โห
อืมให้มันมาเถอะ
ไม่เอาไม่ OC นะคะให้เกียรติสตรีมเมอร์ทั้งสองฝ่ายนะคะ
ไม่มีอะไรนะมีแต่หมัดรุ่น
จะได้ฝึกฝีมือด้วย
ป๊าป๊ามาเลี้ยงด้วยกันไหมคะป๊าเหงาเอาเปล่า
ผมหายตัวกันไปละ
อย่าหาพูดเด้อน้อง ไม่พี่ไม่ OC ค่ะไม่ OC no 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 เองลองแรปให้ฟังดิ กระซิบนะแรปแรป ป้า โอเคครับ
แป๊บ
วันนี้นะคะป๊าป๊าจุ๊บ
เอ็มบีครับไหม
ได้ยิน
แรปอะไรอ่ะเขาแรปไม่เป็นอ่ะ
แรปแรปแรป
เขาแรปไม่เป็นอ่ะดิ
สวัสดีเราชื่อโมโห สวัสดีเราชื่อโมโห
เป็นเด็กจิโก้จุกกรูจุกกรู
จุกกรูจุกกรูจุกกรู
ก็บอกผู้กิจแต่ปากแต่ก็ไม่อยากยุ่งอยากจะติดกันนะสอนรอบเป็นรุ่นพี่ก็เก่งกันจริงก็ได้น้องนุ่ยบรรลุดีก็อยากน่าสมองหรือทุนขี้
ฮะ พูดอะไรวะ อ๋อ ฮัลโหล
เอ้
รู้ตอนนี้ปลดลิมิตยัง
I love you love me
ยังไม่ปลด limit แต่ระวังโดนฆ่าตายฟรี
ยัง
รู้
ตำรวจหมดเท่าไหร่
ตำรวจต้อง12หมอ8ปะวะปลดลิมิตอะโมโห
ฮะ
หมอแป๊บนึงนะถาม
ตำรวจ 12
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนแป๊บ ใช่ใช่ตำรวจ12หมอ 8
ม 8ตำรวจ12
12หมอ8โอเค
โอเคมาเลี้ยงได้นะอยู่คอกดีจีเขาอะ
เออเขาเห็นดีจีอยู่เลเวลอะแต่ว่าตอนน้าโรเบิร์ตโดนอะ
เอาเหรอนะโรเบิร์ตโลเหรอเดี๋ยวเก็บหมูว่าเดี๋ยวไป
ใช่โดนเลเวลล่างอะ
แต่ว่ามันไม่ได้ล่างอยู่แล้วแหละ
แล้วเนี่ยดีจีอยู่สองสามคนอะมันลากไม่ได้แต่ว่า
ใช่
มันเข้าเลเวลฟรีไง
เออเออ เข้าเลเวลฟรีคืออะไรอ่ะ คือหมอแต่หมอไปช่วยได้นี่ ใช่ปะ
เออ นี่ก่อนนะโดนอยู่
หมอไปช่วยได้หรือเปล่า เองไปเลเวลล่างไหม โมโหเดี๋ยวไปเลเวลล่างกัน
อะไรนะ
นะโรเบิร์ตโดนอ่ะเดี๋ยวไปเลเวลล่างกัน เองเอาไปเก็บเดี๋ยวไปเลเวลล่างกันนะโรเบิร์ตโดนไปดูเพื่อนก่อนไหม
ฮะพี่โรเบิร์ตโดน
เออ
ปามาขึ้นเลยขึ้นรถคันน่ะเอารถเองไว้นี่แหละ
เพราะว่าเออ ไม่รู้ว่ามันอยู่สองสามคนอ่ะเอ้ย ขับออกไปก่อนก็ได้
ไม่มีเลยน้องขอโทษครับ
ผู้ชาย
ครับไม่ได้ครับ
ขอโทษขอโทษครับน้อง มันที่ไหนวะนะ
มันอยู่เลเบลไง ตำรวจก็ มันก็ฆ่าได้ไงเข้าใจใช่ปะ เอง
ว่าไง
เราต้องชนะ
เราชนะอยู่แล้ว
ดีมาก ยศซับน่ารักชะมุดเลยอ่ะ ยศซับพี่โคตรน่ารักเลย
เองเบิกรถเองมาถ้าเบิกรถข้า
อืม โอ้
ขับไปด้วยกัน
เองใครลอยออกมาเองดูดิ
มัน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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
มันละมั้ง
มันเหรอ
เอาหมดอะเอาให้เอาหมดเลยอะจังหวะเนี้ย
มีใครอยู่ในวอลไหมคะ ฮัลโหลมีใครอยู่ในวอลไหม
มันน่าจะจอดเติมน้ำมัน แล้วเราเองก็ลงไปปาดแบบช็อต TikTok เลยนะโอเคปะ
โอ้โห ค่าหรือมันจะโดนวะเนี่ยเอาดิ
เฮ้ยลงไปปาดอะไรเองอะ ปาดตึงๆไม่ใช่ละไปออกขวาไปละ